สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องทุกคนนะคะว่าจะไม่เล่นเกม Troll Face Quest วิดีโอกันค่ะยูฮู เราจะเริ่มเล่นกันเลยนะคะปึ๊บ นี่ด่านแรกโอ้ ว้าว เอาแพ้ มันต้องกดตรงไหนคนขี้กลัวโอ้คนอะไรขี้กลัว โอ้
ไปดีกว่า
<laughs> สมน้ำหน้า
อยากดูอะไรไหม
อานาเบลใช่ไหมเอ๊ะ วีวี ปุ้ม นี่ค่ะเราไลฟ์สดอยู่ที่บ้านล้างนะคะเราจะ อยู่ที่นี่ก่อนแต่เรามีความรู้สึกว่าคันจมูกนะคะเราจะคันจมูกว่าได้คือขี้มูกค่ะ เฮ้ อีสัตว์อะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ยปลา แฟบ คุกกี้เรา อบมาตั้ง500 ปีตั้ง500ไม่ได้กินแค่วันนี้ ไม่เป็นไรต้องกดตรงไหนนะมันถึงจะได้ เอ้ยกดค้างเอาไว้กดค้างที่น้ำมาไว้ชึบชึบชึบ แล้วก็ต่อไปเป็น โอ้โห เซ็นเซอร์ด้วยกัน ใช้โคล่า หรือโค้กซ่า <laughs> เย่ผ่านแล้ว <laughs> ว้าย เราจะทำยังไงกดตรงไหนกดตรงโอ้ห้องกำลังกล่องฮ่าฮ่า บีบคอฉันดีนัก อะไร บอก โอ้ บอกบ้าง ว้าย ตัวอะไรตายดีกว่า ไปต่อไป ชี ผู้หญิงกลัว ด่าผู้ชายผู้ชายกลัว ก็เลยเอ๊ะกดไม่ได้อ๋อแล้วก็เข้าใหม่ มันต้องกดตรงไหนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นหมา หมามั้งหมาหมา นี่ ชี โอ้ยเป็นหมาไม่น่าไม่เห็นน่ากลัว <laughs> แล้วต้อง กดให้เขาตกใจใช่ไหมใช่ไหมโอเคกดปุ๊บ แล้วก็กดตรงเขา เอเลียน เขาได้ตายลงพวกเขาโดนเอเลียนเข้าสิงแป๊บ เดี๋ยวต้องกดตรงไหนนะ เฮ้ย เฮ้ยหวัดดี B1 หวัดดี B2 ด่านต่อไป อันนี้มันเหมือนฆาตกรเรื่องนึงอะ ไม่รู้หรือเปล่า เนี่ยไม่รู้อะแต่เราจะเปิดไว้รั่วแล้วก็หันหัวแล้วก็กดที่รูปตูดแล้วก็ เป็น ปะเป็นตูด อันนี้ก็คือผีเข้าสิงเจ็บ หัวพุ่ง เขาหายไปเลย ยับ เอ๊ะสวัสดี วับเอ้ย เฮ้ ผ่านนี่ไง เอ้ย เฮ้ย โอ้ คูด เย่ได้กุญแจแล้ว แต่ถ้าเกิดเราลองแบบเอา จริงโดนเสียบตูดร้องไห้เอง โอเคต่อไปอันนี้ ติ๊กติ๊ก โหหลับง่ายเลยนะ แค่เคาะ จิ๊บ ถ่ายเข้าไป นี่แหละตัวหมีทำให้คนนี่แหละสาวชอบ
ตัวหมีทำให้
อันนี้ก็คือ
กินไหมฉันให้กินฟรี
คนเป็นบ้า เขาจะกินฮอทดอก เราจะกินฮอทดอกเขาจะกินฮอทดอกแล้วจะกดใส่ให้เขากิน แต่เขากินไม่ได้เพราะเขาปะโดนงับเอาไว้อยู่เฮ้ยบีบคอ แฟบแฟบ มามี่มาแล้วครับ <laughs> กินอิ่มเลยทีนี้ ต่อไปอันนี้เหรอมันมีข้อเข้าใจอ่ะ กดเอ๊ะเห็นเนาะ กดตัวไหนต่ออ่ะ กดตัวไหนต่ออ่ะ กดที่คนเหรอไม่เอ๊ะกดที่คนก็โดน ก็แพ้อันไหนดีอ่ะกดที่นก กดค้างที่นก ไม่กดค้างที่คนเหรอ ไหนลองกดดิ ยังไม่เห็นอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะ โอเคพร้อมแล้ว Words เย้ นี่หนึ่งที่เขาต้องการ นกมันถึงจะแฮปปี้เฮ้ย ปิดเสียงไว้ก่อน เฮ้ยอ๋อด่านสุดท้ายแล้ว เราจะกดเอ๊ะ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  โดน jump scare เออแฮะไม่ได้เสียงหรอกก็ปิดเสียงแล้วก็ขอขึ้น เนี่ยเอ้ย เฮ้ย กดตัวไหนตรงอ่ะ ปิดเสียง แล้วก็ปุ๊บเปิดเสียง โอ้ซาวล็อกวู้ วู้ วู้ผ่านแล้วแต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบายบาย